Audio Jungle.
โรงเรียนอนุกูลนารี ขอนำเสนอข้อมูลดังนี้ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายเอกรักษ์สารปรัง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุกูลนารี ปัจจุบันมีรองผู้อำนวยการ สาม คน ข้าราชการครู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน พนักงานราชการ หก คน ครูอัตราจ้าง และบุคลากรอื่นๆ หกสิบ คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คน มีจำนวนห้องเรียน เก้าสิบ ห้องเรียน แบ่งเป็นระดับม.ต้น ห้าสิบเอ็ด ห้องเรียน และระดับม.ปลาย สามสิบเก้า ห้องเรียน
Audio Jungle.
การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โรงเรียนอนุกูลนารีได้ประกาศให้นักเรียนที่อยู่นอกพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์กลับเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนเปิดภาคเรียนอย่างน้อย สิบสี่ วัน และได้เปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการบริหารชั้นเรียนผ่านระบบ Google Classroom และแพลตฟอร์มอื่นๆ ตามความเหมาะสม และความถนัดของครูผู้สอน มีการจัดอบรมแอดมินประจำกลุ่มสาระเพื่อสร้างและดูแลควบคุมห้องเรียนออนไลน์ ครูผู้สอนเช็คเวลาเรียนด้วยระบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม To School ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โรงเรียนอนุกูลนารี ได้เริ่มจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยได้มีการตรวจคัดกรองนักเรียนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง หากพบว่านักเรียนคนใดเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ให้แจ้งครูประจำชั้น และกักตัวที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน โดยให้เรียนผ่านระบบออนไลน์ และทางโรงเรียนจัดส่งหนังสือเรียนให้นักเรียนทางไปรษณีย์ นอกจากนี้ งานอนามัยโรงเรียนยังได้มีการสำรวจนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ที่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ และให้ครูที่ปรึกษากรอกข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ หากพบว่านักเรียนคนใดอยู่ในหมู่บ้านที่มีกลุ่มเสี่ยง ให้กักตัวที่บ้านและเรียนในระบบออนไลน์ต่อไป การจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ เมื่อนักเรียนเดินทางมาถึงโรงเรียน นักเรียนต้องเดินเรียงแถวผ่านทางเข้าโรงเรียน โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่ง เมตร นักเรียนทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรองเพื่อวัดอุณหภูมิร่างกาย หากอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ให้แยกนักเรียนออก และแจ้งผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้านโดยทันที นักเรียนทุกคนต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าโรงเรียน พร้อมกับติดสติกเกอร์ เพื่อบ่งบอกว่าบุคคลดังกล่าวได้รับการคัดกรองแล้ว โดยจะต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสถานศึกษา บริเวณทางขึ้นอาคารเรียน โรงเรียนได้จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้ทุกคนล้างมือก่อนขึ้นอาคารเรียน กิจกรรมการเข้าแถวหน้าเสาธง นักเรียนเข้าแถวที่ห้องประจำของตนเอง โดยมีครูที่ปรึกษาควบคุมดูแล โดยได้จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ให้นักเรียนล้างมือก่อนเข้าห้องเรียนทุกห้อง นอกจากนี้ยังได้จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ไว้ประจำในจุดต่างๆทั่วบริเวณโรงเรียนการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ได้กระจายการนั่งเรียน โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลให้ได้มากที่สุด และทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ ก่อนและหลังการใช้งานทุกครั้ง ในช่วงพักกลางวัน โรงเรียนกำหนดช่วงเวลาพักกลางวันเป็นสองช่วง เพื่อลดความแออัดในการซื้ออาหาร และให้นักเรียนเข้าแถวประจำจุด โดยเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร ในการนั่งรับประทานอาหารในโรงอาหาร โดยจะต้องนั่งตามจุดที่โรงเรียนกำหนดให้เท่านั้น โรงเรียนอนุกูลนารี ขอเสนอผลการดำเนินงาน เสนอนโยบายการปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ กระทรวงศึกษาธิการดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้กำหนดกรอบความคิดในการพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน และการวัดผลประเมินผล ตลอดจนการพัฒนาบุคลากร โดยใช้กรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษ The Common European Framework of Reference for Language ซี อี เอฟ อาร์ สอง ปรับจุดเน้นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษให้เป็นไปตามธรรมชาติของการเรียนรู้ โดยเน้นการสื่อสารที่เริ่มจากการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนตามลำดับ โดยจัดให้มีชั่วโมง Conversation ให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะการสื่อสารกับครูชาวต่างชาติ และมีครูคนไทยเป็น Co-Teacher เพื่อให้ความช่วยเหลือและติดตามพัฒนาการการเรียนรู้ของนักเรียน
In Korean, I strongly believe that almost all of the people have their own engaged voice, whether.
Today, I will talk about the best route to change engages all voices. An engaging voice is the key to captivating your audience.
สาม การพัฒนาการอ่านและการเขียน โรงเรียนได้จัดให้มี เอ เอ็น อาร์ Smart English Booklet เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ ฝึกอ่านเนื้อเรื่อง และเขียนสรุปใจความสำคัญ มีการดำเนินการให้นักเรียนได้ฝึกเป็นกิจวัตร และติดตามความก้าวหน้าอย่างสม่ำเสมอ สี่ โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตร และจัดหาแบบเรียนที่สอดคล้องตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกทักษะ listening speaking reading vocabulary และ grammar เป็นต้น ห้า โรงเรียนส่งเสริมการยกระดับความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ จัดโครงการห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
Audio Jungle.
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าสอบวัดระดับมาตรฐานภาษาอังกฤษดังนี้ การสอบ ซี อี เอฟ อาร์ มีนักเรียนสมัครสอบทั้งหมดจำนวน หกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มีผลการทดสอบดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าสอบ สี่ร้อยสี่สิบห้า คน ระดับคะแนน เอ หนึ่ง สองร้อยหกสิบเอ็ด คน เอ สอง หกสิบสอง คน บี หนึ่ง เก้า คน และ บี สอง สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าสอบ สองร้อยห้าสิบสอง คน ระดับคะแนน เอ หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่ คน เอ สอง เจ็ดสิบหก คน บี หนึ่ง สิบ คน บี สอง ห้า คน และ ซี หนึ่ง หนึ่ง คน การสอบ TOEFL Junior มีนักเรียนเข้ารับการสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ช่วงคะแนน หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย คะแนน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน หกร้อยห้าสิบห้า ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ยี่สิบเก้า คน เจ็ดร้อยสามสิบ ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ คะแนน สี่ คน เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถึง แปดร้อยสี่สิบ คะแนน หนึ่ง คน และ แปดร้อยสี่สิบห้า ถึง เก้าร้อย คะแนน หนึ่ง คน การสอบ TOEFL ไอ ที พี มีนักเรียนเข้ารับการสอบ หกสิบหก คน ช่วงคะแนน สามร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สี่ร้อยห้าสิบเก้า คะแนน หกสิบสอง คน สี่ร้อยหกสิบ ถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง คะแนน สาม คน และ หกร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน หนึ่ง คน ความสำเร็จจากการพัฒนาภาษาอังกฤษในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง นายณภัทรแสงโสภาพันธ์ ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เอ็ม ดี ศูนย์สอง ด้วยคะแนน TOEFL ไอ ที พี หกร้อยห้าสิบสาม คะแนน คะแนน ไอ เอล ระดับ เจ็ด บี แมท Part หนึ่ง Thinking Skill ระดับ ห้า Part สอง Scientific ระดับ หก Part สาม Writing Task ระดับ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุกูลนารีได้กำหนดให้เป็นปีแห่งการพัฒนาภาษาอังกฤษทั้งระบบ มีการประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ภายใต้แคมเปญ อนุกูลนารี School สองพันยี่สิบเอ็ด The Year of the Holistic English Improvement System กิจกรรมที่ดำเนินการประกอบด้วย การจัดอบรมพัฒนาครู และบุคลากรก่อนสอบวัดความรู้ภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ พัฒนาหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม TOEFL และ บี แมท พัฒนาการสนทนาสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษเป็นกิจวัตร จัดชั่วโมง Conversation เรียนรู้กับครูชาวต่างชาติทุกสัปดาห์ ติดตามพัฒนาการโดย Co-Teacher ครูไทย พัฒนาการอ่านเขียนภาษาอังกฤษด้วย เอ เอ็น อาร์ Smart English Booklet เรียนรู้ศัพท์และสรุปเนื้อหาที่อ่านอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความสามารถทางภาษาอังกฤษทุกเดือน จัดเวทีแข่งขัน Spelling Bee Storytelling Impromptu Speech Skit นักเรียนทุกคนมีคะแนนสอบวัดความรู้มาตรฐานภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ เป้าหมาย เมื่อจบการศึกษาม.ต้น ระดับ เอ สอง ม.ปลาย ระดับ บี หนึ่ง นักเรียนห้องเรียนพิเศษม.ต้น มีคะแนนสอบ TOEFL Junior และ ซี อี เอฟ อาร์ ระดับ บี หนึ่ง นักเรียนห้องเรียนพิเศษม.ปลาย มีคะแนนสอบ TOEFL ไอ ที พี และ ซี อี เอฟ อาร์ ระดับ บี สอง มอบทุนการศึกษาเป็นค่าสมัครสอบ บี แมท หกพันเจ็ดร้อย บาท ให้นักเรียนม.ปลาย ที่มีคะแนนสอบ TOEFL ไอ ที พี ห้าร้อยห้าสิบ คะแนนขึ้นไป
Audio Jungle. Audio Jungle.